สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะจบกันไปแล้วสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ระหว่าง 2 ทีมยักษ์ใหญ่นั่นก็คือทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยองและทีมฮุนไดฮิลสเตทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทองค่ะวันนี้เป็นทางฮุนไดนะที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ค่ะและก็เป็นทางเจ้าบ้านฮุนไดฮิลสเตทที่พ่ายแพ้ให้กับผู้มาเยือนอย่างฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ 0-3 เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด 14-25 18-25 และ 20-25 ค่ะซึ่งโค้ชคังซองฮยอนเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าเมื่อทีมไม่มีน้องสองวิภาวีสีทองทีมค่อนข้างที่จะรวนแล้วก็ปั่นป่วนมากๆเลยทีเดียวค่ะหลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะนักข่าวคิมฮาริมได้เข้าไปสัมภาษณ์โค้ชคังซองฮยอนค่ะแล้วก็มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งโค้ชเนี่ยก็บอกเลยนะว่าผมมีความกังวลเป็นอย่างมากเกมการแข่งขันในวันนี้ทีมฮุนไดฮิลสเตทพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายและสื่อของเกาหลีใต้ก็รายงานต่อด้วยนะคะว่าเกมการแข่งขันในครั้งนี้โมมาทำไปได้ 17 คะแนนและเธอดูมีความกังวลตลอดทั้งเกมประสิทธิภาพในการรับของโมมาค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 23.88% เท่านั้นและทุกอย่างในเกมก็ค่อนข้างสั่นคลอนโดยเฉพาะตำแหน่งของวิภาวีสีทองซึ่งวันนี้วิภาวีไม่ได้ลงแข่งก็จะมีจองจียุนลงมาแทนสลับกันกับคิมจูยังที่ลงมาแทนรวมไปถึงโกเยริมผลัดกันทำหน้าที่และสื่อของเกาหลีใต้เขาก็รายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าแม้ว่าจะมีการผลัดกันทำหน้าที่แต่ก็ดูเหมือนว่าเกมรับยังไม่เหนียวแน่นยังไม่เพียงพอเท่ากับมีวิภาวีนั่นเองค่ะวันนี้คิมจูยังทำได้ 6 คะแนนประสิทธิภาพในเกมรุกค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 13.33% เท่านั้นในขณะที่จองจียุนและโกเยริมทำได้ 2 คะแนนเท่ากันประสิทธิภาพในเกมรุกอยู่ที่ 19.09% และโกเยริมอยู่ที่ 16.67% ค่ะแม้ว่าทีมฮุนไดฮิลสเตทจะยังคงอยู่อันดับหนึ่งนะแต่สื่อเกาหลีใต้เขาก็ได้รายงานข่าวเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้รับไป 3 คะแนนจากที่มีช่องว่างระหว่างคะแนนอยู่ที่ 6 คะแนนตอนนี้ลดลงมาเหลือเพียง 3 คะแนนแล้วนะคะคือช่องว่างมันแคบลงนะช่องว่างห่างกันเพียง 3 คะแนนเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นนะคะนักข่าวคิมฮาริมก็ได้มาสัมภาษณ์โค้ชคังซองฮยอนค่ะแล้วเขาก็เขียนด้วยนะคะว่าใบหน้าของโค้ชนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลนะแล้วเขาก็ถามว่าโค้ชรู้สึกอย่างไรหลังจากจบเกมการแข่งขันในครั้งนี้โค้ชบอกว่าในตำแหน่งที่วิภาวีอยู่นั้นมีประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำมากผมรู้สึกหนักใจ แต่ทำอย่างไรได้ในเมื่อวิภาวียังมีอาการบาดเจ็บผมรู้สึกว่าผู้เล่นในทีมค่อนข้างที่จะไม่มีสมาธิทุกครั้งที่มีโอกาสในการทำคะแนนผู้เล่นไม่สามารถที่จะทำมันได้อย่างเด็ดขาดและทุกอย่างมันก็ดูต่ำกว่ามาตรฐานของทีมด้วยและหลังจากนั้นนะคะเขาก็มีการถามโค้ชคังซองฮยอนเกี่ยวกับการโจมตีของทีมฮุนไดฮิลสเตทนะซึ่งโค้ชก็ได้พูดว่าทั้ง3คนที่ผลัดกันเข้ามาทำหน้าที่แทนวิภาวีนั้นยังทำได้ไม่ดีทางด้านเกมรับและเกมรุกโค้ชก็พูดเหมือนประมาณว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังกับลูกทีมของตัวเองนะคะและในช่วงก่อนเริ่มเกมการแข่งขันค่ะโค้ชคังซองฮยอนก็ได้พูดถึงวิลโลจอนสันด้วยนะคะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับวิลโลจอนสันซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้วแต่เจอตอนที่มีเจเลน่าอยู่ในทีมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้เผชิญหน้ากับวิลโลจอนสันโค้ชพูดด้วยนะคะว่าผมน่ะได้ชมการแข่งขันของเธอผ่านวิดีโอแล้วก็ได้เห็นทักษะของเธอแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีความสูงและทรงพลังเหมือนอเบอร์คอมบี้จากทีม IBK Altos แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีเทคนิคค่อนข้างมากนะคะซึ่งโค้ชคังซองฮยอนเนี่ยก็พูดถึงวิลโลจอนสันแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามด้วยนะคะว่าในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยจะทำการแข่งขันกับทีม High Pass Expressway สโมสรต้นสังกัดของน้องโมเมธนชาสุขสดนั่นเองนะเขาก็ถามโค้ชคังซองฮยอนว่าเกมหน้าเนี่ยน้องสองวิภาวีจะได้ลงมาร่วมด้วยหรือเปล่านะโค้ชก็ได้พูดว่าก็ต้องรอดูเพิ่มเติมต้องรอดูอาการของวิภาวีด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องคำนึงถึงหัวไหล่ของเธอด้วยเพราะเธอมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ในนัดที่เจอกันกับทาง GS Caltex ผมจะต้องพยายามรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาให้ดีที่สุดเพื่อที่นักกีฬาจะได้ไม่มีความเครียดมากจนเกินไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยอนนะคะซึ่งโค้ชเนี่ยก็ออกมาบอกเลยนะคะทุกคนว่าเกมที่ไม่มีวิภาวีเนี่ยโอ้โหประสิทธิภาพในการรับค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนั่นเองค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะหากต่ายแปลผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ